สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ เข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นช่วงปลายปีนะครับ เข้าสู่ช่วงสิ้นปีแล้วนะครับ มาตรการต่างๆในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่มีข่าวนะครับ เกี่ยวกับมาตรการออกมานะครับ ค่อนข้างที่จะมีมากพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละเรื่องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ใบเก่าใบเดิมนะครับ ยังมีเงินเข้าอยู่นะครับ ในช่วงปลายเดือนก็ยังมีเงินเข้าอยู่นะครับ เดือนหน้าก็ยังเหมือนเดิมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่เพิ่งลงทะเบียนจบกันไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เรายังมีเรื่องที่จะต้องติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบผลนะครับ เบื้องต้นก่อนว่าลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่นะครับ แล้วก็การฟังผลรอบใหญ่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย อันนั้นจะต้องไปรอฟังนะครับในช่วงเดือนมกราคมหกหกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ รวมไปถึง ในเดือนนี้นะครับ เรามีข่าวที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมครม.นะครับ ในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ถัดไป มีเรื่องสำคัญที่รอเข้าครม.อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าว ซึ่งมาควบคู่กันนะครับ กับโครงการประกันราคาข้าวนะครับ ก็มีความชัดเจนแล้วนะครับว่าจะมีการดำเนินการต่อเนื่องอย่างแน่นอน เหลือแค่รอเข้าครม.เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ของขวัญปีใหม่จากกระทรวงการคลัง ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งนะครับ วันนี้มีการเริ่มพูดถึงวงเงินกันแล้วนะครับ ว่ามีการเสนอเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โครงการอื่นๆนะครับ ที่จะมาควบคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ที่ทุกครั้ง ที่มีโครงการคนละครึ่งเนี่ยจะมีโครงการเพิ่มกำลังซื้อเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ และอาจจะรวมถึงกลุ่มเปราะบางด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องมารอดูความชัดเจนกันนะครับ และอาจจะมีมาตรการอื่นๆควบคู่กันมาอีก ไม่ว่าจะเป็นมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็การลดภาษีต่างๆนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เรากำลังจะได้รับทราบภายในเดือนนี้แล้วนะครับ เพราะว่าจะต้องดำเนินการนะครับภายในสิ้นปีนั่นเองนะครับ รวมไปถึงนะครับข่าวสารที่หลายๆท่านก็ยังติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามขอนะครับของประกันสังคมนะครับ ผู้ที่เป็นสมาชิกมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบเก้า ก็รอข่าวนี้อย่างต่อเนื่องนะครับว่าจะได้ใช้สิทธิประโยชน์นี้เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างหรือไม่นะครับ แล้วก็มาตรการที่ยังช่วยเหลืออยู่นะครับ ยาวไปจนถึงสิ้นปีนะครับ ก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการลดเงินสมทบประกันสังคม การลดค่าไฟนะครับ ก็ยังมีอยู่ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมี มาตรการนะครับที่ออกมาเป็นการเยียวยาน้ำท่วมสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนะครับแล้วก็ผู้ที่เป็นเกษตรกรแล้วก็พื้นที่เพาะปลูกได้รับความเสียหายนะครับก็มีการกำหนดอัตราการจ่ายชดเชยมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูความชัดเจนทั้งหมดทีละเรื่องนะครับกันพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูมาตรการที่มีการดำเนินการจริงนะครับเราไปดูมาตรการที่จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนก่อนนะครับก็จะมีอยู่หนึ่งเรื่องนะครับก็คือมาตรการสามขอนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นขอเลือกขอกู้แล้วก็ขอคืนนะครับอันนี้สำหรับผู้ที่เป็นผู้ประกันตนนะครับมาตราสามสิบสามแล้วก็สามสิบเก้าน่าจะ ทราบข่าวนี้มาตลอดนะครับว่าการขอเลือกก็คือเราจะเลือกได้ว่าจะรับบำเหน็จหรือบำนาญจากเดิมเนี่ยมันจะมีการจำกัดว่าใครส่งมากี่ปีนะครับก็จะถูกบังคับไปเลยว่าจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญนะครับขอกู้ก็คือว่าเงินที่เราส่งไปนะครับเราขอเอาออกมาใช้ชั่วคราวก่อนแล้วก็ขอคืนหมายถึงขอคืนบางส่วนจากเงินที่เราส่งสมทบเข้าประกันสังคมไปนะครับ สิทธิประโยชน์นี้นะครับก็ต้องขอแจ้งว่าจริงๆแล้วตัวร่างกฎหมายเนี่ยผ่านคอรอมอไปรอบหนึ่งแล้วนะครับก็หมายความว่าตอนนี้ยังเหลืออีกสามขั้นตอนด้วยกันนะครับก็คือการส่งร่างกฎหมายให้กฤษฎีกานะครับแล้วก็ส่งกลับมาที่กระทรวงแรงงานและสุดท้ายก็ต้องเข้าสภาผู้แทนนะครับเพื่อให้เป็นกฎหมายฉบับสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งเดียวที่เรารู้ก็คือว่ามันอยู่ที่ขั้นตอนที่หนึ่งหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนสอง สาม สี่เนี่ยไม่ได้มีการออกมาแถลงว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับแต่ความเคลื่อนไหวเดียวที่เราเคยรับทราบก็คือประกันสังคมเคยออกมาแจ้งว่า เราจะได้รับสิทธิประโยชน์ได้ใช้สิทธิประโยชน์เนี่ยก็ประมาณปีหกหกแต่ว่าต้นปีกลางปีหรือปลายปีนั้นไม่ได้มีการ ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับฉะนั้นก็เป็นมาตรการที่ไม่มีการแถลงความคืบหน้าออกมาแต่อย่างใดเลยนะครับถ้าหากว่ามีการแจ้งความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้ทราบนะครับ ต่อไปเรามาดูมาตรการที่มีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับก็คือการประชุมคอรอมอนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เองนะครับหลายๆท่านก็รอติดตาม ข่าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับผู้เพาะปลูกข้าวนะครับซึ่งคู่กันกับโครงการประกันราคาข้าวนะครับก็คือโครงการสองโครงการนี้มาด้วยกันล่าสุดนะครับการประชุมคอรอมอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้เป็นการอนุมัติจากคอรอมอแต่ว่าหลังจากการประชุมคอรอมอแล้วนะครับทีมผู้บริหารก็มีการหารือกันนอกรอบนะครับก็ได้ข้อสรุปที่โฆษกรัฐบาลออกมายืนยันเลยว่ารัฐบาลจะเดินหน้าจ่ายต่ออย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ก็หมายถึงว่าครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทนั่นเองแล้วก็ประกันราคาข้าวก็ยังมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าในปีนี้นะครับก็มีข้อมูลว่าราคาข้าวอาจจะขยับสูงขึ้นนะครับราคาตลาดนะครับก็อาจจะทำให้การชดเชยส่วนต่างนั้นก็อาจจะไม่ต้องชดเชยมากเท่าปีก่อนหน้านี้นะครับก็คือราคาข้าวปีนี้อาจจะไม่ได้แย่เท่าปีก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้ายังต่ำกว่าราคาที่ประกันไว้ก็ยังมีการจ่ายชดเชยส่วนต่างอย่างแน่นอนซึ่งข้อมูลล่าสุดนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็มีการออกมายืนยันแล้วว่า มาตรการนี้นะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทกับประกันราคาข้าวเนี่ยจะเข้าครม.แล้วนะครับในสัปดาห์หน้าก็คือวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า นั่นเองนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวที่เป็นความคืบหน้าที่ชัดเจนที่สุดนะครับมาตรการหนึ่งเลยนะครับที่หลายๆท่านก็กำลังรอคอยข่าวสารมาตรการนี้อยู่นั่นเองนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องที่มาควบคู่กันนะครับก็คือก่อนหน้านี้นะครับหลายพื้นที่ก็ประสบอุทกภัยนะครับในบางพื้นที่ก็อาจจะยังประสบอุทกภัยอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็มีข่าวมานานแล้วนะครับว่ารัฐบาลจะมีการชดเชยนะครับจ่ายเงินเยียวยาให้กับครัวเรือนที่ประสบอุทกภัยนะครับล่าสุดก็มีการกำหนดอัตราออกมาแล้วจากการประชุมครม.รอบที่ผ่านมานะครับว่าจะเป็นการจ่ายในลักษณะที่แต่ละพื้นที่อาจจะได้รับไม่เท่ากันเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยน้ำท่วม ระยะเวลาไม่เท่ากัน ฉะนั้นจึงเกิดเป็นอัตราการจ่ายนะครับ นับตามระยะเวลาครับพื้นที่ไหนน้ำท่วมหนึ่งเดือนนะครับก็จะจ่ายเยียวยา ห้าพัน บาทต่อครัวเรือนนะครับเป็นการเหมาจ่ายนะครับหมายความว่าใครอยู่ในพื้นที่นี้นะครับก็ได้ในอัตรานี้เลยนะครับแล้วก็พื้นที่ไหนน้ำท่วมสองเดือนก็ได้ หกพัน บาทนะครับพื้นที่ไหนน้ำท่วมยาวสามเดือนก็ได้ เจ็ดพัน บาทเป็นลักษณะเหมาจ่ายนะครับต่อครัวเรือนนะครับไม่ใช่ต่อคนนะครับซึ่งเมื่ออัตราออกมาแล้วหลังจากนี้ไปนะครับเจ้าหน้าที่นะครับมหาดไทยในพื้นที่เนี่ยก็เดี๋ยวจะไปดำเนินการในเรื่องของการลงทะเบียนการแจ้งข้อมูลนะครับการส่งเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับแล้วก็จะมีการเบิกจ่ายให้เร็วที่สุดต่อไปนะครับฉะนั้นเยียวยาน้ำท่วมจึงมีตัวเลขออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ในพื้นที่เดี๋ยวจะมีการลงไปดำเนินการเท่านั้นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับนอกเหนือจากการเยียวยาเหมาจ่ายแล้วก็ยังมีการชดเชยความเสียหายของพื้นที่เพาะปลูกนะครับของเกษตรกรด้วยถ้าหากว่าท่านใดนะครับเพาะปลูกข้าวนะครับแล้วได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเนี่ยก็มีอัตราของทางราชการกำหนดไว้เลยว่าจะชดเชยไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับถ้าเป็นพืชไร่ก็ไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถ้าหากว่าเป็นไม้ผลหรือไม้ยืนต้นก็ไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาทนะครับแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเป็นการชดเชยตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงตามจำนวนไร่นะครับแต่ไม่เกิน สามสิบ ไร่นะครับฉะนั้นแล้วก็คือจ่ายจริงไม่เกิน สามสิบ ไร่นั่นเองนะครับโดยอัตราก็คือตามที่นำเสนอไปนี่เองนะครับฉะนั้นนี่คือการเยียวยานะครับที่ออกมาสองส่วนนะครับเยียวยาน้ำท่วมก็คือเยียวยาเหมาจ่ายอันนั้นไม่เกี่ยวกับว่าเสียหายแค่ไหนอย่างไรอยู่ในพื้นที่แล้วก็ อาจจะอยู่ใน บริเวณที่น้ำท่วมเนี่ยก็ได้รับนะครับมีความเสียหายเกิดขึ้นอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เฉพาะเกษตรกรโดยเฉพาะเลยฉะนั้น ก็จะมีการได้รับเยียวยาสองส่วนเลยถ้าหากว่าท่านใดเป็นเกษตรกรด้วยบ้านน้ำท่วมด้วยแล้วก็พื้นที่เกษตรเสียหายด้วยก็จะมีอัตราสอง สองอันนี้เลยก็คือเหมาจ่ายด้วยแล้วก็ตามพื้นที่ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูการประชุมครม.ที่เหลือนะครับในสัปดาห์ ต่อๆไปกันนะครับว่าจะมีอีกกี่ครั้งนะครับก็คือในเดือนพฤศจิกายนนะครับอังคารหน้า สิบห้า พฤศจิกายนนะครับเมื่อสักครู่นำเสนอไปแล้วว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาทประกันราคาข้าวนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ยืนยันว่าจะนำเข้าครม.นะครับในสัปดาห์หน้านะครับแล้วเหลืออีกสองอาทิตย์ที่เหลือก็คืออังคารที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนแล้วก็อังคารที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับคนละครึ่งเฟสใหม่เฟสหกเนี่ยยังไงก็ตามก็ต้องเข้านะครับในสองสัปดาห์ที่เหลือนี้ก็คือไม่อังคารที่ยี่สิบสองก็อังคารที่ยี่สิบเก้าเท่านั้นเพราะว่ากำหนดการก็คือต้องเข้าครม.ภายในเดือนนี้ฉะนั้นแล้วเราก็จะได้รับทราบอย่างแน่นอนว่าคนละครึ่งเฟสหกนะครับจะอนุมัติออกมาเป็นวงเงินเท่าไหร่นะครับ และนี่คือในเรื่องของชุดมาตรการของขวัญปีใหม่ที่จะเข้าครม.นะครับสัปดาห์ใดสัปดาห์หนึ่งหลังจากนี้ไปนะครับก็คือคนละครึ่งเฟสหก หลาย หลายต่อหลายข่าวก็เริ่มพูดถึงนะครับอัตรากันแล้วว่าจะเป็นเท่าไหร่ดีซึ่งก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือสภาอุตสาหกรรมก็เสนอรัฐบาลว่าควรจะอย่างน้อย สามพัน บาทนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟสหกก็มารอกันดูว่ารัฐบาลจะประกาศอัตราคนละครึ่งเฟสหกนะครับเป็นกี่บาทนะครับซึ่งก็เราก็เห็นได้แล้วว่าตอนนี้ภาคเอกชนก็เสนอมาที่ สามพัน บาทก็รอดูว่ารัฐบาลจะ ยึดเอาอัตรานี้หรือไม่นะครับ รวมไปถึงมาตรการอื่นๆที่ควบคู่กันนะครับซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มกำลังซื้อไม่ว่าจะเป็นช็อปดีมีคืนเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อ ทั้งหมดนี้จะออกมาเป็นชุดมาตรการเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้รับทราบนะครับภายในเดือนนี้แล้วนี่เองนะครับ ทีนี้เราไปดู เงินที่เข้าในเดือนนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก็ยังมีอีกสองวงเงินสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับก็เป็นค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไปขึ้นทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาไว้นะครับแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทจ่ายเองไปก่อนในเดือนนั้นๆนะครับแล้วเดือนถัดไปก็จะมีการคืนเข้ามานะครับค่าไฟได้ตามที่จ่ายจริงไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทค่าน้ำได้หนึ่งร้อยบาทแรกก็เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเงิน e-money เป็นเงินสดกดได้สะสมได้แล้วก็ยี่สิบสองพฤศจิกายนครับก็เป็นเงินผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็สองร้อยบาทได้เป็นประจำทุกวันที่ยี่สิบสองอยู่แล้วก็เป็นเงิน e-money เป็นเงินสดกดได้สะสมได้เช่นเดียวกันรายการที่หายไปหนึ่งรายการก็คือทุกวันที่สิบห้าครับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมีการหยุดจ่ายไปตั้งแต่ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับก็ยังไม่มีการกลับมาจ่ายในเดือนนี้ก็ยังไม่มีการกลับมาจ่ายฉะนั้นแล้วเงินนี้นะครับถ้าหากว่าจะมีการกลับมาจ่ายอีกครั้งหนึ่งก็จะนำมาแจ้งให้ทราบนะครับ ทีนี้เรามาดูสำหรับท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐไปนะครับรอบใหม่ปีหกห้าที่เพิ่งจบไปเมื่อ สิ้นเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับตอนนี้นะครับเรามีหน้าที่อยู่หนึ่งเรื่องนะครับก็คือเราต้องตรวจสอบว่าเราลงทะเบียนสมบูรณ์หรือยังนะครับไม่ใช่คำว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับหลายท่านอาจจะไปเห็นพาดหัวข่าวว่าเช็คได้แล้วว่าผ่านหรือไม่ผ่านอันนั้นเป็นการพาดหัวหลอกเฉยๆนะครับเป็นข่าวปลอมนะครับเราเช็คได้แค่ว่าตอนนี้คือลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง ผ่านไม่ผ่านเนี่ยอันนั้นเรากว่าจะรู้ก็คือมกราหกหกแต่ตอนนี้เรามีหน้าที่ต้องตรวจสอบว่าลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งวิธีการตรวจสอบนะครับว่าลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่เนี่ยมีสองช่องทางด้วยกันช่องทางแรกก็คือทางเว็บไซต์เว็บเดียวกันกับที่ใช้ลงทะเบียนเลยใครที่เคยลงทางเว็บไซต์ก็จะทราบนะครับว่ามีเมนูลงทะเบียนแล้วก็มีเมนูตรวจสอบสถานะอยู่แล้วนะครับก็เข้าไปแล้วก็ใส่เลขประชาชนวันเดือนปีเกิดเท่านั้นเองหรือท่านใดไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ได้ก็ไปที่หน่วยลงทะเบียนนะครับหน่วยเดิมที่ท่านลงทะเบียนเลยก็ได้หรือหน่วยไหนก็ได้ที่เปิดรับลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยธกสออมสินคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยาไปได้หมดเลยนะครับไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าขอตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนว่าสมบูรณ์หรือยังถ้าใครขึ้นว่าลงทะเบียนสมบูรณ์ตั้งแต่แรกแล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใดขึ้นสถานะอื่นก็อาจจะยังมีครับเช่น ถ้าหากขึ้นสถานะว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลแล้วอันนี้ขอให้รออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับวันศุกร์ต่อไปตรวจสอบซ้ำอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าใครขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ อันนี้ต้องรีบนะครับมีเวลาถึงแค่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับให้ท่านไปที่หน่วยลงทะเบียนถ้าใครลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนไหนให้กลับไปที่หน่วยเดิมใครลงที่เว็บไซต์ให้ไปหาหน่วยสักหน่วยหนึ่งในการไปแก้ไขครับแจ้งเจ้าหน้าที่ว่า จะขอแก้ไขข้อมูลนะครับถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ก็ขอรับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่เลยครับว่าจะต้องยื่นเอกสารอะไรเพิ่มเติมอย่างไรนะครับอันนี้ต้องต้องอาศัยว่าต้องติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วนะครับซึ่งมีเวลาในการแก้ไขให้สมบูรณ์เนี่ยตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับสิ้นสุดวันสุดท้ายคือสิบเจ็ดพฤศจิกาจะต้องแก้แก้ไขให้เสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะครับนี่คือสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ทีนี้ใครที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วนะครับก็แปลว่าท่านไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับรอเดือนมกราคมหกหกทีเดียวเลยครับ ตรวจสอบอีกรอบนึงว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับซึ่งในระหว่างนี้เมื่อขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วขอให้ทุกท่านทราบไว้เลยครับว่า รัฐบาลจะเข้ามาตรวจสอบข้อมูลของท่านนะครับอีกหกข้อที่เหลือนะครับซึ่งท่านไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่เล่าให้ฟังว่ารัฐบาลจะเข้ามาตรวจสอบอันนี้จะตรวจสอบจริงๆแล้วว่าท่านจะผ่านหรือไม่ผ่านไปดูในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นท่านเป็นบุคคลต้องห้ามหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นนักบวชผู้ต้องขังเจ้าหน้าที่รัฐผู้รับบำนาญนะครับ แล้วก็หากว่า ท่านมีรายได้นะครับในปีที่แล้วปีหกสี่ห้ามเกิน หนึ่งแสน นะครับถามว่ารัฐบาลจะไปรู้รายได้ของท่านได้อย่างไรนะครับถ้าหากว่าท่านเคยยื่นภาษีก็จะดูสรรพากรประกอบด้วย อยู่ในประกันสังคมก็ดูฐานเงินเดือนได้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าท่านทำอาชีพอิสระนะครับท่านก็รับรองตัวเองไปในแบบลงทะเบียนแล้วนะครับว่าท่านรายได้เท่าไหร่ถ้าหากว่ารับรองเท็จนะครับก็มีความผิดทางกฎหมายอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็จะดูหลายๆข้อมูลประกอบกันรายได้ทั้งปีในปีหกสี่ครับที่จะย้อนกลับไปดูห้ามเกิน หนึ่งแสน นะครับแล้วก็รายได้ยังดูอีกส่วนหนึ่งก็คือเฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วยคือเอารายได้ตัวท่านนะครับไปบวกกับรายได้ของคู่สมรสเฉพาะ ที่จดทะเบียนนะครับคู่สมรสไม่จดทะเบียนก็เท่ากับว่าไม่ใช่คู่สมรสก็ไม่ต้องเอามารวมนะครับแล้วก็เอามาบวกรายได้ของลูกเฉพาะที่อายุไม่เกินสิบแปดถ้าเกินสิบแปดก็ถือว่าไม่เอามารวมเช่นเดียวกันนะครับก็จะบวกแค่นี้ครับตัวท่านบวกคู่สมรสที่จดทะเบียนบวกลูกอายุไม่เกินสิบแปดนะครับรายได้เอามาบวกกันหารจำนวนคนห้ามเกิน หนึ่งแสน เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นรายได้เนี่ยทั้งรายได้ตัวท่านคนเดียวกับรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวก็ต้องผ่านเกณฑ์คือต้องไม่เกิน หนึ่งแสน ทั้งคู่นะครับ ต่อไปก็จะไปดูเงินฝากห้ามเกิน หนึ่งแสน เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นฝากประจำฝากออมทรัพย์สลากธกสสลากออมสินพันธบัตรนะครับรวมกันห้ามเกิน หนึ่งแสน ครับแต่อันนี้จะย้อนกลับไปดูวันเดียวในอดีตวันใดวันหนึ่งซึ่งไม่ทราบว่าเป็นวันไหนไปลุ้นเอาเองนะครับแล้วก็เงินฝากยังมีการเอามาเฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วยก็ห้ามเกิน หนึ่งแสน เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเงินกู้ก็ต้องดูครับว่าถ้าหากว่ากู้ซื้อบ้านก็ห้ามเกินล้านห้านะครับกู้ซื้อรถห้ามเกินหนึ่งล้านนะครับคือกู้ได้แต่ห้ามเกินนะครับต่อไปบัตรเครดิตถ้าใครมีบัตรเครดิตก็คือตัดเลยครับถือว่าตกเลยนะครับบัตรเครดิตคือบัตรที่เราไปซื้อของระหว่างเดือนแล้วก็จ่ายทีเดียวปลายเดือนนั้นเรียกว่าบัตรเครดิตแต่จะไม่รวมบัตร เอ ที เอ็ม ไม่รวมบัตรเดบิตไม่รวมบัตรกดเงินสดแล้วก็ไม่รวมบัตรเสริมนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายก็จะไปดูเรื่องของที่ดินครับจะไปดูเอกสารสิทธิ์เลยครับถ้าหากว่าท่านเป็นคนไม่มีครอบครัวท่านจะมีได้ทุกผืนรวมกันห้ามเกินหนึ่งไร่ครับเนื้อที่เอามาบวกกันแต่ถ้าว่าท่านไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรครับท่านจะมีได้สูงสุดถึงสิบไร่นะครับทุกผืนรวมกันนะครับ แต่ถ้าว่าท่านเป็นคนมีครอบครัวจะคิดอีกแบบครับคือจะเอาที่ดินทุกผืนทุกแปลงของทุกคนในครอบครัวบวกกันครับห้ามเกินสองไร่แต่ถ้าหากว่าครอบครัวนี้มีคนใดคนหนึ่งไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรจะกลายเป็นว่ามีทุกผืนทุกแปลงของทุกคนในครอบครัวรวมกันได้ถึงห้ามเกินยี่สิบไร่นั่นเองนะครับต่อไปบ้านครับห้ามเกินยี่สิบห้าตารางวาห้องชุดห้ามเกินสามสิบห้าตารางเมตรอันนี้ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีครอบครัวใช้เกณฑ์เดียวกันแล้วถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าบ้านมีเนื้อที่เท่าไหร่ก็ดูตามเอกสารสิทธิ์อย่างเดียวครับไม่ได้มีการไปเดินสำรวจเพราะคงสำรวจไม่ไหวนะครับเพราะสมัครยี่สิบสองล้านคนนะครับ นี่คือหกข้อนะครับที่จะไปตรวจสอบถ้าใครตกข้อใดข้อหนึ่งก็คือตกเลยนะครับถ้าหากว่าผ่านก็จะได้รับการประกาศผลในเดือนมกราคมหกหกนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปดูมาตรการในเดือนนี้นะครับมาตรการอื่นๆที่น่าสนใจกันนะครับมาตรการแรกครับ ก็จะเป็นสำหรับผู้ที่เป็นลูกค้าธนาคารของรัฐสี่ธนาคารนี้ครับออมสินธกส เอส เอ็ม อี Bank อาคารสงเคราะห์ถ้าว่าท่านอยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยมีสินเชื่อเพิ่มเติมฉุกเฉินการพักชำระหนี้แล้วก็ลดดอกเบี้ยให้สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สาขาธนาคารใกล้บ้านของท่านเลยที่ท่านเป็นลูกค้าอยู่นะครับกรณีประสบอุทกภัยนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับอันนี้ก็ภายในเดือนนี้ครับมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ท่านใดที่เป็นหนี้ในระบบนะครับเน้นว่าในระบบไม่ใช่นอกระบบนะครับในระบบหมายถึงว่า กู้กับบริษัทกับสินเชื่อกับไฟแนนซ์กับธนาคารนะครับถ้าหากว่าท่านมีปัญหาในการผ่อนชำระอาจจะชำระไม่ไหวหรือเริ่มผิดนัดชำระหนี้แล้วนะครับไม่อยากจะถูกฟ้องร้องให้ลงทะเบียนออนไลน์ครับจะมีลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับเป็นโครงการของกระทรวงการคลังร่วมกับแบงก์ชาตินะครับสามารถเข้าไปได้นะครับลงทะเบียนได้นะครับยังมีเวลาอยู่นะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้คือสามสิบพฤศจิกายนหกห้านะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์ให้นะครับถ้าหากว่าท่านใดสนใจลองกดเข้าเข้าไปแล้วก็กดลงทะเบียนได้ถ้าใครลงทะเบียนแล้วนะครับธนาคารจะติดต่อมาเจรจากับท่านภายในสิบแปดวันนะครับก็เป็นสิทธิประโยชน์เลยครับเพราะว่าปกติแล้วนะครับเราจะไม่มีการติดต่อมาเจรจานะครับแต่ถ้าหากว่าท่านลงทะเบียนโครงการนี้นะครับธนาคารจะเจรจาประนอมหนี้กับท่านโดยตรงเลยนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจเมื่อกดเข้าไปก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับจะมีรายชื่อประเภทของการกู้ก่อนสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าบริษัทสินเชื่อธนาคารไฟแนนซ์ที่ท่านเป็นลูกค้าอยู่นะครับอยู่ใน ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้หรือไม่ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ถ้าหากว่าพบว่าธนาคารหรือสถาบันการเงินที่ท่านเข้าร่วมเนี่ยอยู่ใน โครงการนี้นะครับก็กดลงทะเบียนที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับโครงการนี้ยังมีการสัญจรไปในอีกสี่จังหวัดด้วยนะครับในเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะไปจังหวัดขอนแก่นนะครับตามสถานที่ที่ขึ้นเลยนะครับแล้วก็เดือนธันวานะครับก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับมกรานะครับจะเป็นชลบุรีกับสงขลานะครับตามสถานที่ที่ขึ้นเลยนะครับ ท่านใดที่อยู่ในสี่จังหวัดนี้ก็สามารถที่จะรอนะครับไปเข้าร่วมโครงการตามกำหนดการที่ขึ้นนะครับในสไลด์นี้ได้นะครับซึ่งในงานเนี่ยยังมีสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนนะครับเป็นของออมสินนะครับเป็น เงินกู้ สองหมื่น บาทอาชีพอิสระผู้ประกอบผู้ประกอบการรายย่อยหาบเร่แผงลอยกู้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเงินกู้นี้จะไม่ต้องผ่อนหกงวดแรกนะครับปลอด เงินต้นนะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนระยะเวลาไม่เกินสองปีไม่ต้องมีหลักประกันไม่ต้องมีคนค้ำสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่ในงานนะครับที่มีการจัดอีกสี่จังหวัดนี้แต่ถ้าว่าท่านใดสนใจและไม่ได้อยู่ในสี่จังหวัดนี้ก็ไม่เป็นไรสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นชื่อสินเชื่อว่าสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนโดยธนาคารออมสินนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูมาตรการที่เป็นลักษณะระยะยาวสามเดือนบ้างนะครับก็คือพฤศจิกาธันวามกรานะครับประกอบไปด้วยประกันสังคมครับมาตราสามสิบสามกับสามสิบเก้าอย่าลืมครับยังลดประกันสังคมอยู่นะครับอัตราการสมทบมสามสิบสามลดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสามเดือนจนถึงสิ้นปีมสามสิบเก้าก็เช่นเดียวกันสี่ร้อยสามสิบสองบาทเหลือสองร้อยสี่สิบบาทนะครับแล้วก็ค่าไฟฟ้าก็มีการลดตั้งแต่กันยาแล้วด้วยซ้ำไปนะครับบ้านไหนใช้ไฟน้อยกว่าห้าร้อยหน่วยบิลค่าไฟของท่านจะคิดส่วนลดให้อัตโนมัติเลยนะครับก็แจ้งให้ทราบเฉยๆนะครับเพราะว่าส่วนลดได้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ส่วนบัตรสวัสดิการรัฐใบเก่านะครับยังมีเงินเข้าอีกสามเดือนไม่ว่าจะเป็นพฤศจิกาเมื่อสักครู่แจ้งแล้วนะครับช่วง ปลายเดือนก็ยังมีเงินเข้าอยู่เดือนหน้าครับธันวาคมบัตรสวัสดิการรัฐใบเก่ายังใช้ได้ตามปกติยังมีวงเงินเข้าทุกวงเงินเหมือนเดิมเหมือนเดือนพฤศจิกาเลยแล้วก็มกราคมหกหกก็ยังเข้าอยู่ฉะนั้นโดยพื้นฐานบัตรสวัสดิการรัฐยังใช้ไปได้เรื่อยๆนะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือถึงเดือนมกราคมหกหกเลยคือไปชนกับการประกาศผลบัตรรอบใหม่แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่บัตรรอบใหม่เปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนเมื่อไหร่นะครับซึ่งคาดว่าจะหลังเดือนมกราไปเมื่อนั้นบัตรใบเก่าก็เป็นอันยกเลิกไปแต่ตอนนี้ยังใช้ได้จนถึงอย่างน้อยมกราคมหกหกนั่นเองนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ